แก้จริงนะ ในกำลังฟังเทศยังมันแก้ได้แต่บางทีเขาก็แวกไปเพราะมันบังคับไป ในขณะไปนั่งความสงบยังแก้ได้แต่ออกมาจากนั้นมาแล้วไปเข้าสังคมไม่ติดเลย มันเป็นอย่างนั้นมันสู้ไม่ได้เลย อันนั้นแสดงว่าเราไม่ทำตามแต่ตัวเองว่าตัวเองทำตามมันเป็นอย่างนั้นนะนี่นะอวิชชา โอ้ มันเป็นอย่างนี้ก็เลยเข้าใจ บัดนี้ก็เลยมาพูดตอนที่เรื่องรูปนามเนี่ยมันเป็นวิปัสสนูบัดนี้พอรู้รูปนามจบแล้วเป็นวิปัสสนู คำว่าวิปัสสนูนี่ตำราเขาก็บอกว่าวิปัสสนูอุปกิเลส16ประการเขาว่า ตำรามีแล้วนะเนี่ยแต่ไม่รู้ มันก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ออกนอกตัวไปอีกแล้วมันเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนั้นเรื่องนี้ไปนอกตัวไปมันรู้มันป่าตัวอีกแล้ว อันความรู้สึกตัวนี่เป็นเหตุจริงๆผลมันจะเกิดปัญญาให้เราแก้ได้จริงๆเราเคยได้ยินไม่ได้ว่าเคยได้ยินนะพูดกับปากตัวเองก็เคยพูดแล้วอยู่ที่นี่ต้องพูด ทุก สมุทัยนิโรธมรรคเคยพูดไหม เคยพูดหลายคนไหม เคยพูดหลายคน อ๋อเคยพูดทุกคนเนี่ย แล้วไม่รู้ความหมายวันนี้พระพวกเราก็เคยพูดบ้างไหมครับ เคยแต่ไม่เคยรู้นะแต่พูดแต่ไม่รู้นี่สำคัญอย่างว่า เนี่ยทุกข์ว่าแต่ เราไม่รู้เลยอันโตคิดเนี่ยมันทุกข์ มันคิดออกนอกตัวเราไปเนี่ยเป็นตัวสมุทัยเนี่ยสมุทัยทำให้ทุกข์เกิดแต่เราไม่รู้เลย ตัวมันคิดออกนอกตัวไปนี่เป็นตัวสมุทัย เราไม่รู้มันคิดเนี่ยเป็นผลออกมาคือผลก็ได้รับทุกข์นั่นเอง ไม่ต้องมากนะทีนี้ไม่ต้องเกี่ยวกับตัวทุกข์สมุทัยแล้วบัดนี้ ให้มันรู้สึกนี่มัน ให้มันรู้สึกตัวพอดีมันคิดปุ๊บ มันก็เลยไม่ได้เข้าไปปรุงมันก็เลยไม่มีทุกข์ นี่มันมาใกล้ๆนี่ทีเดียวไม่ต้องไปไกลทีเดียวเนี่ยที่เอามาใช้กับตัวอาตมาเนี่ยทุกข์สมุทัยมันเป็นคำเดียวกัน เราไม่รู้ความคิด มันออกไปมันก็ไปปรุงที่ดีใจเสียใจนี่ <coughs> นี่ พอใจไม่พอใจมันมีเลยนี่ตัวทุกข์ขึ้นมาแล้วแบบนี้อันตัวมันคิดนั่นเราไม่รู้มันคิดมันเป็นทุกข์ไม่รู้อาตมา จนตกเย็นที่ยังรู้นะนี่มันเป็นวิปัสสนูอยู่ บัดนี้มรรคบัดเนี่ยมรรคคือเรารู้ตัวเรานี่เองเอาสติมาคอยจ้องอยู่เนี่ยมันจ้องอย่าไปจ้องมากถ้าจ้องมันจะมึนศีรษะ หนักหัวหนักอก หนักใจมันหนักถ้าไปจ้องมันทำสบายสบาย มันเคลื่อนไหวโดยวิธีพอรู้อันรู้นี่เรียกว่ามรรค มรรคจึงเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ เคยพูดบ้างไหมอย่างนี้นะเคยพูดนะ เนี่ยมันอยู่ด้วยกันเนี่ยแต่เราไม่เข้าใจแต่พูดได้ไม่เข้าใจอันนี้ตัวอาตมาไม่เข้าใจพวกท่านคงจะเข้าใจก็ได้แต่ฟังดูแล้วก็คล้ายๆคือกันนี่นะแล้วเห็นมาฟังกันก็ พูดกันแต่เรื่องที่มันจะไปแก้ทุกข์ทางนั้นแต่ว่าตัวจริงยังไม่เคยเอามาทำกันนี่มันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวอึดใจเดียวเท่านั้นเอง ยาขมมันใครอดกินได้ก็ แก้ให้ได้จริงๆแต่ไม่ต้องเอาอันน้ำอ้อยน้ำตาลมาเคลือบมันเดี๋ยวนี้เอาแต่น้ำอ้อยน้ำตาลมาเคลือบยาขมกินให้มันกินได้สบายเลยแต่ความจริงอันนั้นดีแล้วแต่ว่ามันแก้ทุกข์ไม่ได้นี่ มรรคคือเรามาให้รู้สึกนี่เอง ผลของมันมันจะดับทุกข์ได้เลย มรรคนิโรธอะไรนิโรธมรรคเลยมันกลับกัน คือมันไม่ได้ปรุงเลย เมื่อความคิดไม่ถูกปรุงมันก็เป็นนิโรธไปในตัวมันเลยไม่ต้องพูดเลย มาทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไม่ต้องพูดเลยก็ได้กัน อาตมาเคยพูดให้ฟังบ่อยๆเหมือนเอาเสื้อเส้นเดียวมาขึงไว้ตัดตรงกลางมันแล้วมันไม่ถึงกันละอันนี้แหละมรรคละ มันไม่ถึงกันแล้วมันก็พูดต่อกันไม่ได้มันก็เป็นนิโรธมันก็ ตัดวงจรเนี่ยมันก็ไม่เป็นวัฏฏะแล้วบัดนี้ มันไม่มีเรื่องอะไรนะโยม เนี่ยครูบาอาจารย์ทุกท่านแต่มันมีเทคนิค มันมีกลไก เทคนิคมันเป็นยังไงท่านเนี่ยกลไกมันเป็นยังไงอันนี้มันต้องปฏิบัติกันจริงจัง ไม่เอาจริงเอาจังไม่รู้เรื่องนี้เพราะว่าอาตมาเคยเห็นอาตมาพูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 เป็นโยมพูดมาแล้ว2 ปีกับ8 เดือนเป็นโยมสอนมา รู้ แต่คนมันก็อื้อกันไปที่คำพูดแต่เพราะมันตำนานมันมีที่บนนี้ มาบวชบนเนี่ยบวชก็พูดเลยเพราะต้องการอย่างนี้เพราะเจ้าของชอบอย่างนี้ใครจะพูดยังไงก็ตามเราจะพูดความจริงให้คนฟังเข้าใจอย่างนั้น อันนี้เนี่ยของจริงแท้ๆอันนี้แหละของจริงของสั้นๆไม่ไปทำให้มันยาวแล้ว ของสบายๆไม่ต้องไปทำมันยุ่ง ถ้าเราไปทำของสั้นแบบนี้ให้มันยาวมันก็นานจบ ทำของสบายๆมันยุ่งมันก็ยุ่งขึ้นมามันก็เลยไม่เข้าใจเลย ที่พูดนี่นะอันความรู้สึกอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะไปบังคับได้จริงๆแต่ทำรู้เดี๋ยวนี้เนี่ยรู้ครั้งเดียวมันก็ไม่ได้ เหมือนกับเราไปเรียนหนังสือเนี่ย พวกหนูเรียนหนังสือเอาคนจะได้ปริญญาไม่กี่ปีเอาพูดให้ฟังกี่ปี พูดได้กี่ปี7 ปี พูดนะตั้งหลายปีนะ คนจะได้ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกมาพูดเนี่ยจะเรียนกอไก่ประถม1ประถม2บ้านหลวงพ่อเขาเรียนกันแล้วเดี๋ยวนี้มีโรงเรียนปีหนึ่ง ยังไม่เป็นอันนี้เรามาพลิกมือวันเดียวได้แย้มันครบมันก็ไม่ครบแล้วเนี่ย มันพอแหงแล้วมันเป็นสันดานมาพอแหงเราต้องมาฟื้นฟู อันวิธีรู้สึกตัวเนี่ยเป็นการไถ่ถอนเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา ให้มันเข้ามาสู้กับโลกนี้ได้ โลกคือให้มาสู้ตัวเรานี่แหละแต่เอาไปสู้คนอื่นนั้นบางทีเขาจะไม่ชอบแล้วก็แล้วไปเราไม่มีเรื่องอะไรแต่ว่าควรที่ทำ อันนี้แหละเป็นการทำให้หลักพระพุทธศาสนาเจริญจริงๆไม่ต้องไปอะไรมากกัน ทำไมจึงว่าหลักพระพุทธศาสนาเจริญได้อ้าวเราก็ได้ยินอยู่แล้วเนี่ย พุทธศาสนาจะเจริญงอกงามก็ต้องอาศัยบริษัทสี่ คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี่ ประพฤติดีปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยหรือตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว มรรคผลนิพพานไม่ว่างจากโลกนี้ท่านว่าอย่างนี้ ในทางตรงกันข้ามมันเนี่ย พุทธศาสนาจะอันตรธานหายไปก็ต้องบริษัทสี่นี้เองไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติไม่ทำให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย ก็หมดไปเท่านั้นเอง ดังนั้นหลักวิธีการเคลื่อนไหวเนี่ยหมดไปนานแล้ว เราก็มีที่เพียงไปพูดกันได้ว่าสติปัฏฐานสี่อานิสงส์สติปัฏฐานสี่มีที่พูดกันอย่างนั้นแต่ไม่เอาวิธีมาทำมันก็ไม่มีเทคนิคมันก็ไม่มีกลไกมันก็เลยไม่รู้ที่บัญญัติคน พูดก็คือว่าตัวเองอวดดีกับจีวายไม่ใช่อวดดีเอาความจริงมาพูดให้ฟัง ไม่ใช่อวดดีนะอันเนี้ยไม่ได้เรียนตำราจะมาอวดดีทำไมจะเอาความจริงมาไว้ฟังเอารับรองวิธีนี้ รับรองจริงๆ ทีแรกรู้รูปนามเข้ามามันจะไปโดนวิปัสสนูรู้ทันทีไม่มากก็น้อย อ้าวตอนรู้จักความคิดเข้ามาเนี่ยมันจะจิตใจมันจะ วันที่หนึ่งนะเรา เมื่อจิตใจเราจะเปลี่ยนออกจากภาวะนี้ไปเข้าสู่สภาพนั้นเป็นปีใหม่ก็ มันจะเป็นจินตญาณเป็นปีติกัน นี่เป็นอย่างนั้น บัดนี้เมื่อมันเข้าสู่สภาพนี้แล้วมันจะไปถึงที่สุดของทุกข์มันจะเป็นวิปลาส มันต้องมีเทคนิคมันต้องมีกลไกบุคคลที่สอนต้องรู้จริงๆถ้าไม่รู้จริงๆเอาเราไปก็ไม่ถูกทาง ไม่มากก็น้อยเราจะไปหลงทาง จริงๆนะอันเนี้ยถ้าหากมีทางดีๆแล้วมีคนเดินหน้าดีๆเอาไปทางนี้ อย่าไปท่านอันนี้เราก็เดินทางไปมันก็ไม่นานก็ถึงที่มันเราไปหลงวกวนอยู่มันอยู่กับคำแล้ววันนี้นี่เป็นอย่างนั้น ชีวิตของคนมันไม่รอคอย ไม่รอคอยแท้ๆวันหนึ่งก็มี12 ชั่วโมงเนี่ย คืนหนึ่งก็12 ชั่วโมงก็24 ชั่วโมงไปแล้วหมดไปแล้วมันกินเรา อันนี้แหละมันกินเรา พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเอาไว้ แต่ไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้านะเนี่ยพ่อแม่ก็เคยได้ว่าให้ฟังครูบาอาจารย์ก็เคยเล่าให้ฟัง คนเกิดมา100 ปีอยู่สิ แต่ไม่รู้สภาพภาวะของจิตใจเกิดดับ อันภาวะจิตใจเกิดดับนี่มันเป็นเอาพลิกมือขึ้นมันเกิดมันดับมันคิดมันเกิดมันดับอันนั้นอาตมาไม่ได้พูดนะอันนั้นนะอันนั้นมันเกิดดับอันนี้ใครก็พอที่จะรู้ได้เนี่ยปฏิบัติรู้จักรูปนามรู้ทันทีอันนี้เกิดดับอันนี้ พอดีรู้จักจิตใจเปลี่ยนภาพสภาพนั้นไปอยู่สภาพนั้นก็รู้จักขึ้นมาอาการเกิดดับแบบนี้แต่ไม่ใช่เป็นอาการเกิดดับที่ตัวอาตมาพูดนี้ ทำไมจึงไม่ใช่มันพูดไม่เป็นแต่อาการเกิดดับคำเดียวกัน มันมีขั้นมีตอนอย่างนี้ คือเรื่องสงบนี่ก็เหมือนกันมันเป็นขั้นเป็นตอนมันไม่ใช่สงบแบบนั้นมันไปสงบคนละเรื่องกันมันเป็นอย่างนั้น ตอนนี้คนเกิดมา100 ปี ถ้าหากไม่รู้จักรูปเกิดดับ ใจเกิดดับสภาพอันนี้ยังไม่เข้าสู่สภาพของมันจริงๆเลย ชีวิตคนนั้นเป็นหมัน สู้บุคคลที่เกิดมาเพียงวันเดียว เข้าใจและปฏิบัติ ให้รู้สภาพภาวะอันนั้น คนที่เกิดมาเพียงวันเดียวเนี่ยรู้เห็นเข้าใจชีวิตของคนนั้นประโยชน์ของคนนั้นคุณค่าของคนนั้นดีกว่าคนเกิดมา100 ปี อันนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังตัวเองก็เคยพูดมาแล้วเลยแต่ไม่เข้าใจ เนี่ยจึงว่าเกิดจากท้องแม่ขาวนั้นอาตมา ชีวิตของอาตมามีค่าน้อยมาก พอดีมารู้อันนี้ชีวิตนี้มีค่ามากที่สุดเลย เข้าใจว่ามีค่ามากที่สุดจริงๆบวชมา100 ปีแบบนี้ถ้ายังไม่รู้สภาพอันนี้ภาวะอันนี้ การบวชของบุคคลนั้นก็เป็นหมันเป็นโมฆะของเรา และบุคคลที่บวชมาเพียงวันเดียวมารู้สภาพอันนี้รู้ภาวะอันนี้ดีกว่ามีประโยชน์กว่าบุคคลที่บวชมา100 ปีของวัน เนี่ยเราจะไปเชื่อกันที่ไหนแบบนี้เรารู้แล้วหรือยัง ถ้าเราไม่รู้อย่าไปนอนใจนะอันนี้ทำเพื่ออะไร อาตมาเคยพูดให้ฟังจวนจะหมดลมหายใจเราจะประสบมันจริงๆเราเตรียมไว้ เราเตรียมไว้ให้มันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือเราเครื่องไม้เครื่องมือเรา ให้เรารู้วิธีอันนี้กลไกมันอยู่ที่ตรงนี้เอง แต่เมื่อไม่รู้อันนี้ก็พูดไปทั้งวันทั้งคืนก็พูดกันก็ดีเหมือนกัน แต่พูดวันนี้ก็ไม่เหมือนทุกวันแล้ว <laughs> พวกท่านมาฟังนี่ก็รู้สึกโอ้ยหนหวยใจฟังไม่ได้เรื่องที่ว่าอย่างนั้นแต่มันเป็นเนื้อแท้อัน นี้แหละเป็นหัวใจจริงๆทุกคนศึกษาได้ทุกคนต้องมีแล้วอันนี้พร้อมแล้ว มีแล้วแต่ว่าเราจะทำให้มันมีหรือ ทำให้มันไม่มีจะทำให้มันปรากฏขึ้นมาหรือจะไม่ทำเท่านั้นเอง แต่เมื่อไม่ทำให้ปรากฏจริงๆเรื่องนี้แม้จะไปรักษาศีลอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง จะไปทำกรรมฐานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง จะไปอะไรก็ตามเป็นคนละเรื่องเลยเพราะการเคลื่อนไหวเนี่ยมันเข้ามาสายนี้ทีเดียว มันเป็นลูกกุญแจลูกนี้พี่มันไม่ใช่เป็นลูกกุญแจลูกนั้น และทางก็ไปทางนี้มันไม่ใช่ไปทางนั้น ความสงบมันจึงว่ามีสองอันมันแยกกันที่ตรงนี้ทีเดียว การศึกษาปีนี้เป็นปีเก่านะต้องศึกษาวิธีค้นของเก่าจริงๆเนี่ยของเก่าตัวเราเกิดมาแล้วก็เป็นของเก่าที่มูลดกอันนี้พ่อแม่ให้มาแล้ว ปู่ย่าตายายให้มาแล้ว หลายชั่วคนแล้วท่านให้มาแล้ว แต่เราไม่เคยเอามาใช้ของเก่าเนี่ยเอาแต่ของใหม่เรื่อยไป มันก็เลยไม่รู้ของเก่าเลยเลยไม่รู้จริงๆอาตมาอายุ46 ปียังรู้ ปาโท มันแทบจะตายไปเสียแล้วนี่ มันจะเสียหลักแล้วเป็นอย่างนั้น ความรู้อันนี้เนี่ยเราจะเอาเงินไปซื้อไม่ได้ จะไปเรียนตำราแล้วให้มันรู้อันนี้ก็ไม่ได้ มันต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติจริงๆเรื่องนี้ หรือจะไปฟังไปถามแก้ปัญหาคนนั้นคนนี้ก็แก้ไม่ได้อันนี้ อาตมาเคยไปแก้ปัญหากับอาจารย์อาจารย์ถาม มักพริกเผ็ดไหม เพราะมันรู้แล้วเนี่ยมักพริกไม่เผ็ดมักพริกกับมักเผ็ดอันเดียวกันนะ เกลือเค็มไหมไม่เค็ม น้ำอ้อยหวานไหมน้ำอ้อยน้ำตาลไม่หวานอาตมาบอกอย่างนี้ ทำไมจึงมักพริกไม่เผ็ดมักพริกมันอยู่กับทอพุ่นอยู่กับต้นมันพุ่นมันได้กินมันจะเผ็ดไปทำไม เกลือมันก็อยู่พุ่นอยู่กับทอนพุ่นอยู่ไกลๆพุ่น มันก็ไม่เค็มน้ำอ้อยน้ำตาลก็อยู่ที่ไหนมันไม่ได้กินมันไม่หวานไม่เปรี้ยวอะไรแล้วก็ตอบอย่างนี้เลย เป็นบ้าบ้ามันก็บ้าจริงๆเขานั้นไม่รู้มักเผ็ดนี่มันเผ็ดใครถามว่ามักเผ็ดมันเผ็ดแต่ความจริงตัวเองไม่ได้กินมักเผ็ดเลย ไม่ได้กินน้ำอ้อยน้ำตาลอยู่ที่ไหนก็มีคนถามก็หวานเกลือก็เค็มเนี่ยความจริงอันนี้ก็เหมือนกันโอ้ หลักพระพุทธศาสนานี่เมื่อคนเข้าสู่สภาพภาวะอันนี้แล้ว มันจริง มันแนบแน่นอยู่กับสิ่งนี้จริงๆ อันนี้แหละมันเป็นทุนของทุกคน ควรที่ศึกษาเอามาไว้เมื่อรู้อันนี้ชีวิตของเราจะมีราคามากมีค่ามากที่สุด เพราะว่าซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ชีวิตนี่จึงไม่มีราคาคนขาย1,000 2,000 ล้านหนึ่ง2 ล้านไม่มีคนซื้อเลย และก็ไม่มีคนขายเลยเป็นอย่างนั้น จังหวะชีวิตเนี่ยควรให้มีราคาจริงๆแต่เราไม่สนใจเรื่องนี้เราไปสนใจเรื่องอื่นมันก็เลยรู้แต่เรื่องอื่นไป บัดนี้ก็อยากเตือนพวกเราให้พวกเราทำจริงๆเมื่อมาแล้วอย่าให้มันเสียเวลา แต่ความคิดอันนี้อาตมาเคยพูดเอาไว้ว่า ศึกษาแบบใดก็ได้นั่งนอนได้ทั้งนั้นแต่ว่าอาตมาพูดได้ได้คนที่รู้แล้วคนที่ไม่รู้ไม่ได้ ตัวอาตมาไม่ได้อาตมามาทำอย่างนี้อาตมาจึงรู้ เมื่อรู้แล้วอาตมาไปนอนทำก็ได้นั่งทำก็ได้ยืนทำก็ได้ไม่เคลื่อนไม่ไหวที่ไหนก็ได้อาตมา แต่ก็ต้องทำ เป็นอย่างไรแล้วต้องทำที่ทำปูชาพระพุทธเจ้า ทำปูชาพระธรรมเจ้าทำปูชาพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าคือใครเนี่ยพระพุทธเจ้าคือความรู้นั่นเอง พระธรรมเนี่ยคือการกระทำนี่เองพระสงฆ์คือปฏิบัติตามที่เรารู้นั่นแหละจึงว่าไม่เป็นคนอกตัญญู เจ้าของรู้มาแล้วไปทิ้งบางคนไม่ตามเลยเนี่ยเป็นคนอกตัญญูทั้งนั้น คนว่าไม่ใช่ว่าอกตัญญูอย่างที่เรา เป็นอย่างนั้นที่ไม่ใช่อกตัญญูคือเป็นคนลบล้างตัวเอง จึงว่าคนไม่เคารพตัวเองเนี่ยจะไปเคารพผีได้ไหมไม่ได้ จะไปเคารพเทวดาได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่เห็นผีมันจะเคารพผีได้ทำไม มันไม่เห็นเทวดามันจะเคารพเทวดาทำไมมันต้องเห็นตัวเองเคารพตัวเองจึงเป็นการเคารพผีเป็นการเคารพเทวดาเป็นการเคารพตัวเอง เป็นการเคารพอะไรทั้งหมดเลยคนถ้ารู้จักตัวเองแล้วถ้าไม่รู้จักตัวเองเราเคารพไม่ถูกต้องจริงๆนี่ ดังนั้นให้พวกเราทำจริงๆ ตำราเขาบอกไว้แล้วว่า7 ปี 7 เดือน1 วันถึง15 วันมีอานิสงส์2 ประการนั่นเอง1เป็นพระอรหันต์2เป็นพระอนาคามี ท่านว่าอย่าง มีอยู่ในหลักสูตรธรรมวิจารณ์นะอาตมาได้ดู แต่วิธีนี้ไม่ต้องเอาอย่างนั้นหรอกเนี่ยไม่ต้องเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องเป็นพระอนาคามีแต่ทุกข์นั้นจะลดน้อยไปความสงสัยนั้นจะหมดไปนำนี่ความสงบมันอยู่ที่ตรงนี้สงบแบบนี้ไม่ต้องไปนั่งเนี่ยสงบเพราะการหยุดเรียน สงบเพราะหยุดการไปศึกษากับคนนั้นคนนี้สงบเพราะหยุดเพราะไม่ถามใครแล้วพอเจ้าของเรียนจบมาแล้วความสงบแบบนี้ไม่ใช่สงบแบบนางที่ว่าสงบแบบนี้จึงไปทำการทำงานอะไรได้ทุกอย่าง สงบแบบที่อาตมาพูดเนี่ยเขียนหนังสือก็สงบเพราะเราไม่รู้ก็ต้องเรียนอันนั้นแต่เรื่องชีวิตที่สงบแล้ว ไม่เดือดร้อนเนี่ยเข้าใจอย่างนี้สงบอันนี้ต่างหาก เนี่ยความสงบที่ไปนั่งสงบนั้นอีกเรื่องหนึ่งกลับมาเที่ยวหน้าก็จะไม่สงบอีกแล้วมันเป็นอย่างไรความสงบอันนี้แปลว่าหยุด พวกเราเคยได้ยิน พระวักกะลิก เรียนมาจากอาจารย์แล้ว ไม่สงบเลย พอดีไปเจอพระพุทธเจ้าจะฆ่าพระพุทธเจ้าตามพระพุทธเจ้าหาว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เสียสละอย่างนั้นอย่างนี้พวกเธอเรียนมามากแล้วไม่ต้องพูดแล้วเรื่องนี้อาตมายังไม่มีความรู้เท่าพวกเธอพวกคุณมีความรู้มาก สมณะโคดมไม่กลัวตายทำไมเดินไปทำไม โอ้ยเราไม่ได้เดินเราหยุดแล้วเนี่ยหยุดไปทำไมอย่าโกหก องคุลิมาน อ้าวเราหยุดแล้วเนี่ยความสงบของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่สงบอย่างที่เราสงบนี่อันนี้มันสงบผิดกัน เราหยุดแล้วเธอที่ไม่สงบเธอที่ไม่หยุดอ้าวเอ๊ะเรานี่ไม่สงบไม่หยุดจริงๆเนี่ยนะ เอ๊ะทำชั่วพูดชั่วเนี่ยพระพุทธเจ้าว่าโอ้ก็เลยหยุดทันทีอันนี้เดี๋ยวความสงบของพระพุทธเจ้าสอนสงบแปลว่าหยุดเรียนหยุดหาหยุดไปแสวงหาครูอาจารย์เนี่ยสงบแล้วอันนี้สงบอันนี้ และสงบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมกันคำว่าความสงบเนี่ย มันได้นิมิตแบบนี้นิมิตแล้วเครื่องหมายแบบนี้ไม่ใช่นิมิตไปนั่งอยู่นี่เห็นผีเห็นเทวดาเห็นพระพุทธรูปอันนั้นมาก็เห็นสิ่งที่เห็นนั่นน่ะเห็นจริง แต่มันไม่ใช่เป็นของจริงอันนั้นเขาเรียกว่ามายากลไกของจิตเขาว่า เขาจึงว่าจิตนี้ก็กลับได้ไวดุจมีลานไขในต้นเราท่านควรบังคับอนให้จิตหมุนมาในทางข้างดี เพราะปล่อยให้มันหมุนไปในทางข้างจี ทำที่นี้ก็จากนี้จากนายหายสูญ อะทำเข้าครอบงำความระยำสมบูรณ์ก็เปี้ยนปอกหลอกตน ที่นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยคือว่า เรามันไม่รู้มันจะหลอกเราได้ใจเราเนี่ยเราหลอกมันหลอกเราจริงๆเราจึงไปเห็นนิมิตที่ว่านิมิตนั้นมันไม่เป็นของจริงแต่นิมิตเป็นของจริงเนี่ยมันก็คำเดียวกันคำว่านิมิตเนี่ย นิมิตแล้วเครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรเครื่องหมายจะให้มีสติเข้าไปแนบแน่นอยู่ที่นั่นหรือจะให้ความรู้สึกเข้าไปแนบแน่นอยู่ที่ตรงนั้น เราจึงว่านิมิตเนี่ยสำคัญ คันถ้านิมิตเป็นมายาของจิตใจแล้วน่ะอันนั้นนิมิตเหมือนหลอกเรา เพราะเราไม่เห็นจิตเห็นใจเรา อาตมาเดินอยู่นะข่าวนั้นนะเดินอยู่ เห็นเลขทีเดียวติดอยู่กระดานฝา โอ้ นึกว่าจะไปซื้อเลขคุณนี่มันเป็นอย่างนั้นเห็นชัดจริงๆตัวเบลเลอร์ท่อฝ่ามือนี่ พอที่ไปนั่งไปยืนดูเอ๊ะมันเป็นยังไงก็เลยนั่งลง นั่งลงก็เยียดเท้าเข้าไปเลยมันไม่จริงดอกอันนั้นหายแวบไปเลยนี่ว่าเห็นจริงว่าแต่ของที่เห็นนั่นไม่ใช่เป็นของจริงมันหลอกเรา ครั้งหนึ่งก็เห็นผี ผ้าปกหัวมาขาวๆมา นอนลุกยืนขึ้นโทษลุกเตะเลยทีเดียว นี่แหละที่ว่าสิ่งที่เห็นเห็นจริงแต่สิ่งที่ทุกเห็นน่ะไม่จริง อันนั้นไม่ใช่เป็นนิมิตไม่ใช่เป็นอะไรมันกลไกของจิตเราไม่เห็นจิตใจเรามาหลอกเราก็ยังว่าจิตนี้ก่อกลับได้ไวดุจมีลานไขในต้นหนึ่ง เราท่านเนี่ยควรบังคับคนหนึ่งให้จิตหมุนมาในแต่ทางข้างดีเพราะปล่อยให้มันหมุนไปในทางข้างจี ทำที่นี้ก็จากนี้จากนายหายสูญหนึ่ง อะทำเข้าครอบงำความระยำสมบูรณ์เต้นปอกหลอกตนหนึ่ง นี่เป็นอย่างนั้นอันนี้ก็พูดกันต่อไปก็ได้นะใช่ไหมดูเถิดนักบวชบางคนนะเอาพอเท่านี้ก็พอแล้วไม่ต้องพูดไปเรื่องนั้น มันเข้าใจผิดอันนี้แหละที่เราทำกันเนี่ยมันจะว่าอย่าไปติดอันนั้นแต่ก็ไม่ได้ห้าม ให้เราเอาความรู้สึกอันนี้ทีเดียว เมื่อมันคิดรู้ปล่อยไปเลยมาอยู่กับความรู้สึกตัวนี้ อย่าไปเข้ากับความรู้อันนั้น คันถ้าไปเข้ากับความรู้อันนั้นมันจะคิดไปเรื่อยๆไปเลย แล้วทำที่มีจริงๆมันจะไม่แสดงเลยมันก็เลยไปแสดงแต่เป็นมายาลอกตัวเราไปอย่างนั้นตลอดปีตลอดชาติไปเลย ที่พูดเนี่ย เอาความจริงมาพูดให้ฟังและวิธีปฏิบัติง่ายๆที่สุด ไม่ต้องขึ้นอยู่กับตำราเนี่ยแต่ขึ้นอยู่กับตัวเรา ใครทำคนนั้นรู้ คนใดไม่ทำไม่รู้ ไม่รู้จริงๆสมมติอาตมากำมือเนี่ยมู่เห็นว่าหลวงพ่อกำมือรู้ไหมไม่รู้รู้หลวงพ่อกำมือเนี่ยเห็นว่าหลวงพ่อกำมือรู้แต่ความสัมผัสของท่านจะไม่มีเลย ให้มันมีความสัมผัสเกิดขึ้นมาจากจิตสำนึกจริงๆอันนี้จึงว่า ไม่เชื่อใครเลยอาตมาตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงบัดนี้ไม่เชื่อเลย พูดอย่างนั้นก็พูดได้เข้าใจอย่างนั้น อันนี้มันจะเข้าสู่สภาพของมันจริงๆทำรับรองว่าไม่เกิน3 ปีอันนี้ทำจริงๆนะติดต่อกันจริงๆนะแต่ว่าเป็นคนพูดจริงอีกด้วยนะไม่ใช่ว่าทำ3 ปีเล่นๆเนี่ยไม่จริงนะต้องจริง อาตมาไปทำมาแล้วเนี่ยแต่ทุกคนก็มีแข้งขาหน้าตามือเท้าเหมือนกัน ผู้ชายก็มีเหมือนกันแต่ผู้หญิงก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นสภาพเพศหญิงเพศชายเท่านั้นเรื่องจะรู้อันนี้รู้เหมือนกัน อาตมาเคยแนะนำมาแล้วผู้หญิงก็มีรู้กันมาผู้ชายก็มีรู้กันมา ถ้ามันเข้าสู่สภาพของมันแล้วตกใจเลยคนบางคนแล่นมาถามโอ้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้พูดให้ฟังโอ้เรื่องเท่านั้นเองเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น เพราะของไม่เคยเป็นเนี่ยมันก็เป็นสิเหมือนกับปิงเนี่ยมาจับเราเราดึงปิงมันไม่อยากออกเลยเอาปูนกับยาไปคลุกน้ำ แล้วเอาน้ำปูนน้ำยามาบีบปิงมันล่นมันพอดีปิงมันล่นมันก็เบาขึ้นที่มันเมื่อปิงมันจับเรามันดูดกินเลือดเรามันก็หนักมันก็ติดเรามันไม่ออกดึงมันก็หนักอยู่อย่างนั้นบัดนี้อย่าไปจับปิงมัน เอายากับปูนนี่ไปคลุกน้ำแล้วบีบน้ำยาลงไปที่นี้พอได้น้ำยาน้ำปูนไปทึกตัวปิงปิงมันหล่นเลย พอดีปิงมันหล่นแล้วมันก็เบาขึ้นสิเบามันก็สบายใจขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างนี้มันก็ตกใจเสียคน ถ้าคนเคยหาของหนักมาแล้วเนี่ย คือจะพูดถึงวัฏฏะสงสารเนี่ยแต่ไม่ต้องพูดละมือเนี่ยเพราะว่า พูดมานานแล้วนี่ ให้เราทำความรู้สึกตัวนี้จริงๆ แต่ว่าใจมันคิดให้รู้ ไม่ใช่รู้รู้แล้วเข้าไปในความคิดไม่ได้อันนั้นพอดีรู้ปุ๊บ อย่าไปดูมันความคิดนะกลับมาให้มีสติอยู่กับตัวนี้ถ้าไปดูความคิดมันจะลอกเราทันทีเลยความคิดเนี่ย มันเป็นอย่างที่ว่าทำที่นี้ก็จากหนีจากนายหายสูญมันจะหนีจากเราไปเพราะมันดึงเราไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นสังขาร มันจะเป็นตัวสมุทัยไป มันจะเป็นตัวทุกข์ให้เราได้รับเลยมันจะไม่เป็นตัวมรรค พอดีมันคิดปุ๊บเรามาอยู่กับอันนี้เป็นมรรคแล้วแบบนี้ เพราะเราอยู่กับตัวนี้มันคิดขึ้นมาเราจะเห็นจะรู้ มรรคจึงเป็นข้อปฏิบัติเพื่อให้ถึงความดับทุกข์ พอดีมันรู้อันนี้มากเข้ามากเข้ามันคิดปุ๊บตัดไปคิดปุ๊บตัดไปสังขารเลยไม่ได้ปรุงก็เป็นผลก็เป็นนิโรธขึ้นมา ไม่ไกลเลยอันเนี้ยจะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ แต่เราไม่เคยรู้เราไปติดตำรามันก็เลยว่ามีแต่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคไปแปลกันอยู่คุณอันนี้เอาของจริงมาเล่าให้ฟังแต่นิโรธตัวนี้กับนิโรธพื้นๆแต่ว่านิโรธเบื้องต้นก็รู้เรื่องรูปนามก็หมดสงสัยก็พ้นไปแล้วก็เป็นนิโรธน้อยๆบัดนี้นิโรธขั้นที่สองเข้ามาเราก็จะมารู้ความคิดความหนักอกหนักใจมันก็จะพ้นไปมันก็จะหลุดไปก็เป็นนิโรธขึ้นไปเนี่ยคำว่านิโรธคำเดียวนี่แหละมันก็เหมือนกันแต่นิโรธคำเดียวนั้นมันมีหลายสั้นหลายลึกเหมือนกัน มรรคก็มีหลายสั้นหลายลึกเหมือนกันที่ว่ามันมีเทคนิคมันมีกลไก คนที่รู้เทคนิคคนที่รู้กลไกจริงๆจึงจะเอามาพูดกันได้จริงๆที่พูดเนี่ย บางคนก็จะอึดอัดใจนะ แต่อึดอัดใจแต่ดีนะถ้าใครทำเพื่อได้ไปปฏิบัติมันจะเป็นยารักษาโรคให้หายจริงๆ คำว่านิโรธตัวสุดท้ายเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้น มันจะไม่หวนกลับแล้ว มันจะเข้าสู่สภาพของมันจริงๆมันไม่หวนกลับ ร่างกายนี่เข้า พอดีร่างกายนี่เข้าสู่สภาพของมันใจมันก็เข้าไปเลย นี่อาการเกิดดับเกิดแล้วมันดับไปเลย มันดับไปแล้วอันนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันดับไปเลย ดับไปเลยเพราะมันเข้าสู่สภาพของมันมันคาดช่วงออกมาจริงๆที่ว่าเขาว่าตาเห็น อย่าให้รู้จักว่าเป็นรูปเลยมันพูดไม่ได้ อันนี้ตาเห็นก็รู้จักเป็นรูปที่อันนี้เขาจึงว่าอย่าไปยึดไปถืออ้าวไปพูดคำพูดอันนั้นมันมีอุปทานอยู่แล้วเนี่ย บัดนี้เราไม่ต้องพูดมันเลยให้มารู้ตัวนี้อุปทานไม่ต้องพูดมันเลย หรือปฏิจจสมุปบาทก็ไม่ต้องพูดมันเลยเอาตัวนี้เข้าไปแก้เลยรับรองแก้ได้ทุกวิธี 84,000 พระธรรมขันธ์นั้นอันนี้แหละออกไปจากจิตตัวนี้ทีเดียว เมื่อไม่เอาจิตตัวนี้ไปพูดไม่มีอะไรจะพูดเลยจึงว่าพระสูตรพระวินัยสองปิฎกคือกายหนึ่งคำพูดหนึ่งไปเท่ากับปิฎกเดียวพระอภิธรรมพระอภิธรรมก็คือตัวใจมันคิดมันสร้างมาคนที่บัดนี้เรามาปฏิบัติตัวนี้เนี่ยมันรู้ตัวนี้ใจมันคิดมันเห็นมันก็กินกันไปทั้งหมดเลย ถ้าไตรปิฎกมันสั้นๆแต่เราไปเรียนมันยาวแต่ก็ดีอันเรียนเนี่ยก่อนที่จะเรียนมาได้มันต้องโอ้ใช้ความอดทนพยายามถ้าไม่อดไม่ทนไม่พยายามจริงๆมันก็ไม่รู้อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าไม่อดไม่ทนไม่พยายามทำจริงๆมันก็จะไม่รู้มันจะไม่ปรากฏขึ้นมาให้เรา เมื่อคนใดรู้อันนี้เห็นอันนี้เข้าใจอันนี้สิ่งนี้แหละ เป็นหัวใจของพุทธศาสนาจริงๆพุทธศาสนานั้นไม่ใช่ว่าหมายถึงอื่นใดทั้งหมดเลยก็จะหมายถึงเพราะว่ามันเป็นเปลือกเป็นกะทิเป็นแก้นเป็นใจกลางของตัวพุทธศาสนาจริงๆคือตัวหลุดพ้นนี่แหละ ตัวดับทุกข์ได้นี่แหละนี่แหละพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าก็คืออันเดียวนี้ ท่านจึงว่าสัตว์ทั้งหลายเราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นไปถึงที่ไหนเดินไปสิไม่ต้องเดินไปคือมาถึงมันเคลื่อนไหวรู้ ทำตามท่านอันนี้ท่านว่า เราผู้เป็นตถาคตไปถึงแล้วแห่งนั้นจึงนำมาสอนพวกเธอทั้งหลายให้ทำความรู้สึกอันนี้ท่านว่าอย่างนี้ แล้วก็จะรู้อย่างเราตถาคตนี้ก็จะเป็นอย่างเราตถาคตนี้ก็จะไปถึงที่สุดอย่างเราตถาคตนี้ท่านว่าอย่างนี้แต่เราไม่ยอมทำมันเองคือไม่ยอมทำตามมันก็ไม่รู้ตามที่แบบนี้ เมื่อทำตามท่านก็ไปตามท่านได้ เท่านั้นเองบัดนี้ จะรู้ยังไงเดินไปก็ท่านนั่งอยู่ที่นี่เห็นใจมันคิด ท่านก็รู้เลย เราก็เคยได้ยินว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะการทำทางจิตทางใจเนี่ยเราทำยังไงทำทางใจมันทำไม่ได้เนี่ย แล้วก็มาเอาความเคลื่อนไหวตัวนี้ทำ เมื่อความเคลื่อนไหวตัวนี้มันก็ไปทำได้มันเป็นอัตโนมัติมันไปเลย ดังนั้นจึงว่าวิธีที่อาตมาพูดนี่เป็นวิธีลัดๆตรงเข้ามาเลย ไม่เสียเวลาเลย นั่งเขียนหนังสือก็ปฏิบัติได้ จับของขายก็ปฏิบัติได้ถ้าเป็นแล้วนะถ้าไม่เป็นแท้ได้อย่างนั้นนะได้ขึ้นพื้นได้เปลือกไปเลย เมื่อเรารู้แล้วทำอะไรได้ทุกอย่างจะทำการทำงานตามหน้าที่ของตัวเอง เพราะเราเป็นคนเนี่ยก็ต้องรู้จักหน้าที่ของคนที่ เมื่อเราเป็นเทวดาก็ต้องรู้จักหน้าที่ของเทวดา เมื่อเราเป็นพระอินทร์พระพรหมก็ต้องรู้จักหน้าที่ของพระอินทร์พระพรหมเมื่อเราเป็นพระก็ต้องรู้จักหน้าที่ของพระที่ พระเนี่ยมันหลายความหมายนะครับพระก็แปลว่าผู้สอนคน โยมจะสอนคนก็ได้อาตมาสอนมาแล้ว2 ปีกว่าแล้วก็เป็นพระได้ คราวนั้นนุ่งกางเกงนะเดินจงกรมไปอยู่โอ้ ผมก็ยาวอีกแล้วด้วยนะโอ้เป็นพระได้เดี๋ยวมันคิดขึ้นมา มันคิดขึ้นมาเองไม่ใช่คิดมันเป็นขึ้นมาเองเนี่ยที่ว่า เขาว่าถึง ทุกข์ก็ได้นะครับที่สุดแล้วญาณย่อมมีเขาว่าอย่างนั้น มันต้องมีอันมาสกัดให้เราจริงๆต้องรู้ เมื่อไม่มีอันมาบอกมาเตือนเราจะรู้ได้ทำไมเพราะมันมีพร้อมแล้วทุกอันนะจ๊ะ